สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาววลินทร์ ขำวิไลค่ะ
และดิฉันนางสาวมณิตาธนารักษ์ค่ะ วันนี้นะคะเราทั้งคู่ก็อยู่ที่หอศิลปะและวัฒนธรรมของมหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ
ตอนนี้นะคะเรายืนกันอยู่ที่หอศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ ตรงนี้คือแผนผังทั้งหมดนะคะ เรายืนกันอยู่ที่โถงทางเข้าต่อไปนะคะ จะเป็นกันที่เยือนถิ่นบูรพาค่ะ เยือนถิ่นบูรพานะคะนำเสนอลักษณะของกายภาพของพื้นที่นะคะ และภาพรวมของภาคตะวันออกทั้งหมดในปัจจุบัน รวมทั้งนำเสนอสภาพชีวิตของชุมชนและความเป็นอยู่ค่ะ
ค่ะ ตามรอยอารยธรรมแห่งบูรพาทิศนะคะ เป็นการนำเสนอพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ ของพื้นที่และชุมชนในภาคตะวันออก ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ค่ะ ทางด้านนี้นะคะจะเป็นลักษณะของการฝังศพค่ะ ในแต่ละช่วงสมัยที่ได้ทำการขุดค้นพบในพุทธศักราช 2528 ค่ะ
ส่วนนี้เป็นการนำเสนอของการขุดค้นพบทางโบราณคดีนะคะ
ค่ะทางส่วนนี้นะคะจะเป็นวิธีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมบนแผ่นดินภาคตะวันออกในยุคประวัติศาสตร์ก่อนที่จะมาถึงสยามประเทศค่ะ ในห้องนี้นะคะเป็นการจัดแสดงถึงอิทธิพลและความเชื่อและศาสนาค่ะ ในเมืองโบราณของศรีมโหสถค่ะ
ชนต่างวัฒนธรรมในภาคตะวันออกนะคะ มีทั้งคนชอง ยวน ลาว จีน และคนไทยมุสลิมค่ะ
ค่ะ และทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นส่วนสุดท้ายของหอศิลป์ค่ะ เป็นการแสดงภาพจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นงานศิลปะอันทรงคุณค่า เป็นงานของช่างฝีมือท้องถิ่นค่ะ สะท้อนถึงสังคมวัฒนธรรมความเชื่อของชุมชนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน EdTech University แห่งประเทศไทย วันนี้จะมานำเสนอเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับสาวๆที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ด้วยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเซเป้บิวตี้ดริงค่ะ ตึ๊ด
เซเป้ Beauty Drink Fiber ช่วยรักษารูปร่างน้ำหนักมีส่วนผสมของใยอาหาร 8,000 มิลลิกรัม ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย
เซเป้ Beauty Drink คลอโรฟิลมีสารสกัดสีเขียวจากอัลฟาฟาช่วยในการขับสารพิษออกจากร่างกาย บำรุงเลือดและระบบขับถ่ายให้ทำงานได้ดีขึ้น ดื่มแล้วสดชื่นค่ะ
เซเป้ White Beauty Drink มีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนผสมของแอลกลูตาไทโอน 100 มิลลิกรัม เซเป้ Beauty Drink รสเบอร์รี่ไบต์มีสารสกัดจากโกจิเบอร์รี่และลูทีน มีสารต้านอนุมูลอิสระ และมีส่วนช่วยในการมองเห็นค่ะ
เซเป้ Beauty Drink สีชมพูผสมคอลลาเจนทำให้ผิวชุ่มชื่น บลิง
และนี่คือพรีเซนเตอร์ทั้ง 5 ของผลิตภัณฑ์เซเป้บิวตี้ดริงเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย ขอบคุณค่ะ
I go by the name of CL of 21. It's been a long time coming, but we here now. And we about to set the roof on fire, baby. Uh-oh. You better get yours, 'cause I'm getting mine.
เชิญคุณกิติยาค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 เชิญนั่งค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แนะนำตัวเองได้เลยค่ะ
ชื่อนางสาวกิติยาเพิ่มพูนค่ะ สำเร็จการศึกษาจากคณะศึกษาศาสตร์เอกเทคโนโลยีทางการศึกษาค่ะ มหาวิทยาลัยบูรพา เกรดเฉลี่ย 3.38 ค่ะ
ทำไมคุณถึงมาสมัครงานที่นี่คะ
เพราะคิดว่าบริษัทนี้มีชื่อเสียงและมีคุณภาพค่ะ
รู้ได้ยังไงคะว่าบริษัทมีคุณภาพแล้วก็มีชื่อเสียงอะค่ะ
รู้จักผลงานที่เผยแพร่ออกมาค่ะ
วันนี้คุณมาสมัครงานในตำแหน่งเว็บดีไซน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คุณคิดยังไงถึงมาสมัครงานในตำแหน่งนี้คะ
เพราะว่ามีความสนใจเป็นพิเศษทางด้านนี้ค่ะ
มั่นใจเหรอคะว่าจะทำงานในตำแหน่งนี้ได้
จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วเอกเทคโนที่คุณเรียนมาเขาสอนอะไรคุณมาบ้างคะ
ด้านการถ่ายภาพโปรแกรมคอมพิวเตอร์ แล้วก็ระบบสื่อการสอน แล้วก็ระบบเทคโนค่ะ
ค่ะมบูรพานี่ไม่เด่นทางด้านคอมพิวเตอร์ไม่ใช่เหรอคะ
ค่ะ แต่ผลงานเราก็มีนะคะ เผยแพร่ออกไปแต่อาจจะไม่เด่นไม่ดังเหมือนมหาวิทยาลัยอื่นค่ะ แต่มของเราก็มีชื่อเสียงทางด้านนี้ค่ะ
คุณมีความรู้เกี่ยวกับการเขียนเว็บด้วยโปรแกรมอะไรบ้างคะ
Dream Edit Plus Photoshop ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวทางเราจะพิจารณาและติดต่อกลับไปนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะนี่ค่ะ
Switch it up.
We 21. 머리가 찰랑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  되도록 엉덩이를 살랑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  흔들어. 머리가 찰랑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  되도록 엉덩이를 살랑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  흔들어. 미미미미미 미치고 싶어. 더 빨리 뛰뛰뛰뛰뛰뛰 뛰고 싶어. 저 높은 빌딩 위로 저 푸른 하늘 위로 크게 소리 리리리리리 치고 싶어. 언제나 오늘처럼만 자유롭고 싶어.